แซบไอจีแตกเจเจ้าขุนประชันซิกแพคแน่น ฮอตเวอร์ พ่อน็อตยังเม้น เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เรียกได้ว่าลูกดกจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มเจเจตริน ที่เรียกได้ว่าบ้านนี้เขาหน้าตาดีกันยกบ้านเลยล่ะค่ะสำหรับลูกๆของคุณพ่อเจนั้นมีด้วยกันสี่คนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเจด้า เจ้านาย เจ้าขุน และเจ้าสมุทร ล่าสุดในไอจีของเจเจตริน ได้โพสต์ภาพอวดซิกแพคเน้นๆ คู่กับลูกชายอย่างเจ้าขุนโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าพ่อลูกตื่นมาเจอกันปุ๊บ ก็จะยืนอวดกล้ามอวดพุงกัน เป็นแบบนี้ทุกวันบ้าบอ แฮชแท็กเจเจตริน แฮชแท็กเจ้าขุน และแน่นอนว่างานนี้ เป็นต้องมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์แซว หนึ่งในนั้นคือพ่อน็อตสามีแม่ชม ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วย